พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ยุคต้น เป็นพระสมเด็จที่มีมวลสารกระจัดกระจาย ไม่เรียงตัวเป็นระเบียบ บ่งบอกถึงการผสมมวลสารอย่างธรรมชาติ มีผงฝุ่นคราบปูนเก่าเกาะตามซอกฐาน ซอกซุ้ม แต่เนื้อกลับมีความหนึบนุ่ม ซึ่งเกิดจากเนื้อปูนเปลือกหอย ความลึกของเส้นพิมพ์เส้นลายพิมพ์ มีความลึกแบบซึมลึกฐานสามชั้น มีการลบมุมและขอบฐานบนล่างอย่างมีมิติ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ยุคต้น มีโครงสร้างผิวพรรณวรรณะ ตามลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ยุคต้นอย่างชัดเจน 1. มีผิวแห้งหนึกนุ่ม 2. มีร่องรอยการกดพิมพ์แบบโบราณ 3. การกระจายมวลสารศักดิ์สิทธิ์ดูเป็นธรรมชาติ 4. มีคราบเก่าความร่วงโรยตามกาลเวลา 5. องค์พระมีความลึกขลังทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง และทำปลอมได้ยาก เอกลักษณ์อีกจุดของพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ยุคต้นคือ ไหล่ซ้ายองค์พระยกสูงขึ้น ร่องม้วนตราซุ้มบนสุด เป็นลักษณะเฉพาะที่พบในพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ยุคต้น ซุ้มจะไม่สมมาตรตามธรรมชาติ ซุ้มมีรอยเว้า ม้วนเข้าเล็กน้อย คล้ายคล้องตัว เป็นเกี่ยว เข้าหาตัว เกิดจากการยุบตัวของเนื้อผ้า เมื่อแห้งหดตัว ยุบผิวด้านหลังองค์พระ มีความขรุขระ ไม่เรียบเสมอ ร่องรอยการพองตัวของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นความเก่าตามธรรมชาติ ทำให้เห็นแคลเซียมในปูนบางจุดคล้ายฟอง เป็นปฏิกิริยาปูนกับความชื้น ทำให้พองตัวในระยะยาว คราบดำ เป็นคราบน้ำว้า คราบครั่ง เกิดจากความชื้นที่อยู่ในหีบโบราณมาอย่างยาวนาน เมื่อเวลาผ่านไป ว่านและครั่งจะซึมซับเข้าไปในเนื้อปูน ทำให้ผิวเกิดคราบดำคล้ำ พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ยุคต้น มีโครงสร้างผิวพรรณวรรณะตราตามลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์อย่างชัดเจน มีผิวแห้งลึกนุ่ม มีร่องรอยการกดพิมพ์แบบโบราณ มีคราบเก่า ความร่วงโรยตามกาลเวลา องค์พระจึงมีความลึกขลังทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง